สวัสดีครับยูโด ยูโร ยูนิคอร์นยูมิกาโตะ ยูโด พี่ยูโดครับอยู่ไหนครับขอเสียงหน่อยครับยูมิกาโตะ ยูโรครับผม กับยูนิคอร์น หนูชื่อยูนิคอร์นค่ะ ยูมิกาโตะเก่งจังเลย สวัสดีครับ ยูทูบ ขอเสียงยูทูบหน่อยทุกครับสุดรองเจ้าของครับผม ทุกครับทุกครับยูทูบครับ ยูทูบครับ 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 นี่คือพี่ ยูโร ยูโรครับ สิบสองล้านนะครับยูโร ครับผม เจ้าของขอสิบสองล้านครับผมมาเลยสิบสองล้านครับผ มยูนิคอร์นด้วย ยูนิว่าด้วย อ่าแม่เซเว่นด้วยเหรอ อ๋ออ๋อ เซเว่นให้ลูกกินนมนมนี้ เร็วด้วย เด็กๆจะหิวนมแล้ว โดยเฉพาะ ยูโรสุดหล่อกับยูโดด้วยผมชื่อยูโดครับ อ๋อนี่คือทูบหล่อจังเลย น้องทูบ น้องทูบครับ น้องยูทูบครับยูทูบครับขอเสียงหน่อยครับ ยังไม่กระตอกเก่งจังเลยยังไม่กระตอก ยูนิคอร์นด้วย ยูโดด้วยหล่อจังเลยครับ อร่อยไหมครับ เดี๋ยวตอน เย็นเย็นสี่โมงให้กินออเพนด้วย กินออเพนด้วยสุขภาพดีๆออเพนด้วยนะหนูกินออเพนด้วย ผมก็จะกินออเพนด้วยแม่ผมกินออเพนด้วยด้วยไหมแม่ผมจะได้สุขภาพดีด้วยมีน้ำนมให้ผมด้วยนะ ให้ใช้ไว้กินออเพนด้วยนะ เก่งจังเลย บีบแต่แป๊บๆให้ดูหน่อย โอ้โอ้ทุบ ทุบครับ นี่ครับผมคือทุบครับรอจังครับยูทูบ แม่เว้นผมขอกินนมหน่อยได้ไหม ผมจะไปอยู่กับพี่ผมจะอยู่พี่โมด้วยนะ เดี๋ยวพี่โมซื้อนมให้ผมกินด้วย ยูโรก็จะไปอยู่กับคุณภูวิทย์ด้วยคุณภูวิทย์ก็ซื้อนมให้ผมกินด้วยผมจะไปเลี้ยงวัวให้คุณภูวิทย์ด้วยยูโดกับยูโรด้วย ผมจะเป็นเด็กเลี้ยงวัวด้วย จะได้เงินล้านด้วย ทุกครับ เดี๋ยวผมไปอยู่กับพี่โมเดี๋ยวพี่โมซื้อนมให้ผมกินด้วย เดี๋ยวพี่โมซื้อนมให้ผมกิน โอ้นางไม่แกล้งลูกนะ แกล้งลูกได้ดิลูกออกจะน่ารักน่าชังด้วย นางไม่รักลูกเลย ยูโดครับเดี๋ยวคุณภูวิทย์มารับไปอยู่ บุรีรัมย์ เมืองบุรีรัมย์นะครับเป็นเด็กบุรีรัมย์นะ นะครับ โตเร็วๆด้วยเก่งด้วยรู้สาด้วย ให้โชคเก็บผู้ที่นำไปเลี้ยง โชคใหญ่ๆเลย ศูนย์เก้าไงโชคใหญ่ๆด้วย ศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งสองซื้อเลยซื้อเลยรับรองรวยรวยรวย ศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งสองรวยรวยรวยศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์เก้าห้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสองห้าเก้ารวยรวยรวย ศูนย์เก้าหนึ่งสองห้าเก้ารวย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  รวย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  ทำไมนะครับผมผมอยากออกเที่ยวด้วยเลย นะครับผมอยากออกเที่ยวครับ เที่ยวไม่ได้ครับผม เที่ยวไม่ได้ครับผมออกไม่ได้ครับ อืมออกไม่ได้ครับผมครับ อืม ทุบ ดูน้องชายสิเห็นจะงองแงเลยน้องชายเห็นจะงองแงเลย งองแงใจนายด้วย ดูโดครับ ครับผม งองแงทำไมครับ ครับผม เป็นพี่ใหญ่เขางองแงทำไมครับ อันนี้พี่รองเขาด้วย พี่รองเห็นงองแงเลย ทุบเห็นงองแงเลยน้องน้อยเห็นงองแงเลยผมเห็นงองแงเลยพี่โด พี่โดงอแงทำไมล่ะ พี่โดอยากจะกินเอาเพนด้วยเดี๋ยวตอนเย็นก็กินเอาเพนนะ